สำหรับ Lexus นะครับในงาน MOTOR EXPO 2025 นะครับก็เรียกว่ามีคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีรถที่เป็นไฮไลท์ทั้งในส่วนของรถอเนกประสงค์นะครับอย่างในโฉมนี้นะครับสำหรับ LX 500D ส่วนอีกคันหนึ่งนะฮะก็จะเป็นทางเลือกในรถไฟฟ้านะครับก็คือในตัวของ RZ 500e ก็เรียกว่าเป็น 2 ทางเลือกแล้วก็เป็นไฮไลท์ของ Lexus ในงาน MOTOR EXPO ครับ
สำหรับบูธ Lexus นะครับในงาน MOTOR EXPO มี 2 ไฮไลท์ใหญ่ที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆครับ คันแรกเป็นรถไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดครับกับ Lexus RZ และอีกคันครับเป็นเรียกว่าเรือธงสายลุยสุดหรูนะครับสำหรับ Lexus LX 500D ในคันแรกครับ Lexus RZ เรียกว่าเป็นยุคใหม่ของ Lexus EV นะครับนี่คือ crossover ไฟฟ้ารุ่นล่าสุด และเป็นหมุดหมายสำคัญของ Lexus ในยุค EV เต็มตัวครับ จุดเด่นสุดๆของรถคันนี้ก็คือ Steer by Wire พวงมาลัยแบบไร้ก้านเชื่อมแบบนี้นะครับ ให้การควบคุมที่แม่นยำแล้วก็การตอบสนองที่สั่งได้ด้วยปลายนิ้วครับ ตัวรถทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Direct 4 นะครับ ถ่ายทอดบุคลิกการขับขี่แบบ Lexus Driving Signature เรียกว่าได้ทั้งความมั่นใจและความสนุกในการขับครับ ประสิทธิภาพการเดินทางแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะครับเป็นแบบ 76.96 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังสูงสุด 375 แรงม้า และได้ระยะทางสูงสุด 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ทำให้ Lexus RZ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าที่เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งการขับในเมือง หรือจะเดินทางไกลก็เหลือๆครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็น EV ที่ครบที่สุดรุ่นหนึ่งในสายพรีเมียมครับสำหรับ Lexus RZ นะครับมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ทั้งในรุ่น RZ 500e Premium All Wheel Drive Steer by Wire ในรุ่น RZ 500e Premium และในรุ่น RZ 350e Grand Luxury ครับ ส่วนนี้ครับอีกคันที่เรียกว่าบ่งบอกความเป็นตัวตนและความเป็นผู้นำในสไตล์ของรถ Lexus ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับ LX 500d คันนี้เรียกว่าเป็น SUV ในระดับ Ultra Luxury นะครับที่เรียกว่ารวมทั้งความหรู ความแกร่ง และเทคโนโลยีระดับเรือธงของค่ายนี้ไว้ครบครันครับขุมพลังของรถคันนี้เป็นแบบดีเซลเทอร์โบคู่ 3.3 ลิตรครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time All Wheel Drive มาพร้อมกับช่วงล่าง Active High Control และ Adaptive Variable Suspension นะครับ ซึ่งทั้งหมดวางอยู่บนโครงสร้าง Body on Frame ที่เรียกว่าใหม่ เบาแต่ว่าแข็งแรงครับ เรียกว่าให้การขับที่สนุกมั่นใจได้ทุกเส้นทางครับ กับภายในที่เรียกว่าหรูหรากว้างขวางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีระดับสูงครับ รวมทั้งในเรื่องของระบบความปลอดภัย Lexus Safety System Plus 3.0 นะครับ ตัวรถครับมีให้เลือก 2 เกรด ก็คือในเกรด Premium และ F Sport ที่เรียกว่าหล่อคนละแบบแต่ให้ความหรูเหมือนกันครับ ทั้งหมดบอกเลยครับว่า Lexus ยังคง character ความเป็นรถหรู ประณีต เทคโนโลยีล้ำ และบริการระดับพรีเมียมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus จริงๆครับ
นอกจากไฮไลท์บนเวทีนะครับ Lexus ก็ยังมีรถที่น่าสนใจอีกหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอเนกประสงค์ RX นะครับ หรือว่าในรหัส NX แบบนี้นะฮะก็จะเป็นเรียกว่าไซส์เล็กในรูปแบบของ Plug-in Hybrid ของ Lexus นะครับ รวมไปถึงในรูปแบบของ LM ที่เป็นแบบ MPV ด้วยครับ